ซื้อมาต้นหนึ่งอ่ะแต่ว่าเลี้ยงแล้วมัน
อันนี้
ไม่รอดมัน
อันนี้คืออะไรนะครับไซเหรอ
อันนี้ไทรจีน
ไซจีน
อ่านี่เป็นพันธุ์ใบยาว
ที่ที่เราเอาเข้าเหรอครับ
อ่านี่เป็นบ้านของเขาบ้านประเทศนี่แหละเพียงแต่วิธีการทำไปเห็นที่เขาทำน่ะไม้จริงๆอ่ะต้นมันสภาพสมบูรณ์แต่เขาแกะเอา
เมืองเมืองเรามีไหม แกะเอา
พัก พักให้เป็นแผลเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
ให้แผลเดินเอาเจ๋งมากอันนี้
อ๋อควักให้มันเป็นแผลเพื่อให้มันเป็น
แล้วเป็นแผลแล้วเดินมาเนี่ย
ให้มันเกิดความเก่าอย่างนี้เหรอ
เอ่อการขุด การขุดการเจาะนะ
อ๋อ
ก็มันก็เลยต้องร่องรอยความเก่า
อ๋อความรู้ใหม่โอ้โหต้นใหญ่มากต้นนี้ โอ้โหอลังการมากต้นนี้ ดูครับ
สวยดีนะคลาสสิกดีต้น
สุดยอดคลาสสิกตอนแรกผมนึกว่าซากต่อไม่ใช่แล้วไง มันบิดขึ้นไปเองได้อะนี่ บิดขึ้นไปยังไง
เหมือนไม้จริงๆธรรมชาติมันอยู่บนเขา
อ๋อ
มันโดนพายุพัดลมทีลมแรง
อืม สวยมากนี่เขาทำ นี่ครับที่เมืองจีนนะครับอลังการมากต้นนี้ โอ้โห
แก่
เมเปิล
ศิลปะ
แล้วนี่ไม่หนาวเลยเหรอ
โอ้โหแม่ สวยมาก โอ้โหอลังการ ครับที่จีนนะครับอันนี้แค่บางส่วน โหต้นนี้สุดๆนะครับ
ดูเขาทำ
อือหือ
ซากไม้ ไม่มีอะไรทำนะคะ เช้าขึ้นมาชวนต้นไม้กินกาแฟนั่งกินด้วยกันได้คง ไม่ไม่ได้เพี้ยนนะคะ คือสนุกสนุกแล้วก็มีความสุขกับต้นไม้ ในงานที่
โอ้สุดยอดครับ โอ้บอนไซที่จีนฮัลโหล ฮัลโหลโอ้อยู่กับความ
มาเจอนี่คนไทยป่ะครับ
โอ้อยู่ครับครับ นี่ครับสุดยอด โอ้ยืนงงในดงบอนไซ เมืองจีน นี่เป็นตลาดนะครับเยอะมากนี่โซนกระถางทั้งแถบ โซนกระถางทั้งแถบแล้วก็ บอนไซทั้งแถบ โอ้เยอะมาก มาครับยืนงงในดงสน โอ้โห โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มากต้นนี้ โอ้โหสุดยอด ใหญ่จริง โคตรสวยเลยต้นนี้ อ๋อครับ ที่เมืองจีนนะครับ
เป็นแบบโบราณเลยแบบ หรือว่ามันมีเครื่องอยู่ในนี้ ไม่มี
กล่องกล่องเขาเก็บเสียงเจ๊
เพราะมาก
เสียงดัง
เสียงดีมากครับ
เคยเคยดูแต่ในหนังจีน
แล้วแล้วเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะ
อืม เคยเห็นแต่ในหนังจีน
ถ่ายให้แล้วเขาเอาไปไหน
โอ้โห บรรยากาศ โอ้สุดยอดวิวนี้ ที่เมืองจีนนะครับ ดูโอ้โห นี่จูนิเปอร์ จูนิเปอร์ อะไรครับเนี่ยนะ เออมันทำได้ไง ดูครับจูนิเปอร์โอ้โห บางคนก็ซอยถี่ซอยบางซอยแน่น ซอยพุ่ม
แล้วแม่งเข้ากระถางดีด้วยนะ
แล้วแต่สวนนะครับเพราะว่าเยอะจัด ครับสายช็อปจากเมืองไทย อุ้ยทับทิม ใหญ่เกิน ใหญ่มาก โคตรใหญ่ ดูครับ อลังการมาก
一米六是个什么东东？
โอ้โห
哦，我明白了。
เนี่ยผมจะเดินไปดูตะโก <laughs> ผมนึกว่ามันตะโกนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่โอ้โหนี่ สายพันธุ์เดียวกันครับตะโกบ้านเรานี่นะครับ สวยมาก อลังการ โอ้โหบอนไซต้นนี้ อือหือดูซาก อลังการงานสร้าง นี่ครับ
คนคนจีนเนี่ย
ค่าเข้าสิบเก้าหยวน คนคนท้องที่เองก็เสียตังค์
ใช่ สิบเก้าหยวน
อืม ทางไปห้องน้ำ
ตรงนี้เดินยาก
สวยมาก อ่า เออมันจะ ไม้พวกนี้กลายเป็นไม้ตลาด ไม้ที่ เข้าสนามไม่ได้ <laughs> ดูเขาทำมาอย่างเงี้ยเหมือนของเล่นเลย โอ้เยอะเกินมันเยอะเกินจน โอ้ใช่ไหม จูนิเปอร์ กลายเป็นของเล่นไปเลย ที่เมืองจีน โอ้ โอเค มาดูไม้ผลครับ ไม้ผลของสวนนี้ โอ้โหมันเยอะมากเลย ดูครับเล็กๆอะออกลูกออกผลเต็มเลย อือหือ สวยอะเหมือนตะโกบ้านเราเนี่ยเหมือนตะโกมากเลย เนี่ย ใบเดียวกันเลย โอ้โหรดน้ำด้วย นี่ครับ ดู น่ารักมาก ดูต้นนี้ โอ้โห ดกแบบเต็มต้นเลย ดกจริง ไม้ผลต้นเล็กๆก็ติด สุดยอด สุดยอด ครับที่เมืองจีนนะครับ ที่เมืองจีน โอ้โห ไอเดียโคตรดี โอ้โห ในกระเป๋าน่ารักมาก บอนไซในกระเป๋า โอ้ สวยสวยสวย โอ้โห ต้นนี้ แหม ซาก ซากโคตรอลังการเลยดูครับ ซากโหดมาก นี่จีนนะครับ ที่เมืองจีน สุดยอดจริงๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ ดูครับว่ามันใหญ่แค่ไหน ซากโคตรโดดเด่น ขาวตัดกับสีผิวผม <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห ต้นนี้ทำไมมันใหญ่อลังการขนาดนี้ ซากโคตรดุโคตรโหดเลยต้นนี้ อลังการจริง โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ มาดูศิลปินจากเยอรมันนะครับ โอ้ เอาจนได้นะ ตัดลำต้น นึกว่าจะเอาไม่ลงนะ โอ้ เขาเอาจนได้ ยอด นี่จากเยอรมันนะครับ มือลำต้นมันตรงไปครับ เขามองว่ามันตรงไปแล้วเขาก็ บิดลงอีกเลย อือหือ ยังไม่พอนะครับ เออ เอาลงอีกจนได้
Maybe later if you have time.
ยอด นี่เป็นศิลปินจากเยอรมัน นี่เป็นเครื่องมือที่เขาใช้ดัดนะครับ เนี่ยมัน มันไม่ นี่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  โอ้ นี่ครับ อุปกรณ์ดัดของเขา
Could you hold the
โอ้โห ดูครับ กิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย ดัดอย่างนี้เลย อือหือ เฮ้ย เขาทำได้นะ มันใหญ่นะกิ่งเท่าเกือบเท่าแขนนะ เออ คนนี้ทำน่าสนใจมาก น่าสนใจ อืมนี่ครับจากเยอรมันนะครับคนนี้ทำไม้น่าสนใจมาก เทคนิคดีมากนะครับนี่เอามาให้ชม จากโอ้โหลำต้นจากตรงๆนะ ตอนนี้ลำต้นบิดดีเลย อ่อนช้อยเลยครับ จากเยอรมันนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตจากทำสวนผัก ไม่ใช่สวนผักครับเป็นป่ารากเดียวนะ กับศิลปินชาวจีน สวยด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหน่ารักซะไม่มีเลยโอ้ โอ้ยแล้วราคาไม่ถูกด้วยนะ
我现在已经要了翻译器。
น่ารักมาก ปลูกในกระเป๋า คิตตี้ โอ้ไอเดียดีมาก นี้ซ้ำ
不是啊，
สามพันแปดร้อยหยวน
他问我的大概的东西，
สวยๆน่ารักน่ารัก
我连有。
นี่ครับเป็นศิลปินจากเมืองจีนนะครับ ทำ ป่ารากเดียว เขาเอาหินกับปูน หินกับปูนแปะนะครับแล้วก็ จะเอาไปใส่ในนี้ ครับก็เอาไปวางนี่นะ อืมแปะปูนเลย อ๋อล็อกตายตัวเลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคการทำนะครับ ป่ารากเดียว บอนไซแอปเปิล แม่งโคตรดก ดกมากครับ บอนไซแอปเปิล อือ ดกจริงดกจัง นะครับใช่หมดเลยครับไม้ผล โน่นข้างในนั้น อืมเยอะมากครับที่เมืองจีนนะครับ ที่เมืองจีน บอนไซ นี่ครับ มีทุกอย่างจริงๆ ที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น โอ้มาดูครับ นี่มันต้นอะไรอ๋อพับ อือหือบอนไซพับ โคตรดก ดูครับดกมากเลยนะ มีทุกกิ่งทุกก้านนี่ครับ บอนไซพับ โอ้อันนี้ส้ม อือมันดกมากเลย มันใช้ปุ๋ยอะไร ไม่ได้เอามาติดนะ คือลูกจริงด้วยที่สำคัญ มันมีทุกกิ่งทุกก้าน นี่ครับ มะนาวก็ยังติดนะ สุดยอดแล้วครับ บอนไซที่เมืองจีน โอ้โห นี่มันต้นอะไรครับเนี่ย โอ้ ทำไมมันดกอย่างนี้ โอ้โห ดกมาก
ต้นลำไย
นึกว่าลำไย อือหือ
เมื่อวานพี่บวยก็เด็ดกินแล้ว
<laughs> ลำไยจริงๆเหรอ อย่าโกหกผมนะ
ใช่ต้นอะไรก็ไม่รู้
ผมเชื่อคนง่าย
ลำไยอะไรเป็นอย่างนี้หรอ
โอ้ มาดูครับ อือหือ ดกมาก ไพทอน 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 นี่ครับ เต็มไปหมดนะครับ มีแต่ไพทอน นี่ครับ เยอะมากนะครับที่เมืองจีน ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ออกลูกออกอะไรเต็ม นี่ครับ ดกมาก ดกแบบจนล้น สุดๆนะครับ ยอดมาก ดูสนดำ โอ้โห โคตรดีเลย ราคาโคตรดี เนี่ย อือหือ ยอด โคตรดีเลย ราคาพันกว่าบาท นี่เฮีย ดู โอ้โห ต้นนี้สุดๆเลย โอ้ย พันกว่าบาท พ่อแม่เลย มีเป็นหมื่นนะ ถ้าไปถึงไทยเนี่ย เยอะด้วยครับ
ดูราคาด้วย
โอ้โห นี่ครับ สุดยอดฝีมือ คนจีน เราเคยเห็นแต่คลิปเขานะคนนี้ นี่คือเขาล่ะ สุดยอดฝีมือ คนที่ทำสวนถาด โคตรเก่ง คนนี้ ตัดต่อดีด้วย